เกิดมาชาตินี้ ก็มีผัวมาให้คัดสรรถึง3 คนเลยล่ะค่ะ
โอ้โหจริงเหรอจริงเป็นไปได้ไงอ่ะ
ผัวคนแรก เป็นสารวัตรทหารมายาชิซังค่ะ คนที่สองเป็นรองกระสาบโนตาซังค่ะ The last one เป็นตำรวจอยู่ที่ป้อมตำรวจซินาเบะซังค่ะ วันนี้จะมาทำ announcement สักนิดเกี่ยวกับการแต่งงานกับใครเรามีความสุขที่สุดนะคะ
โอ้โหป้าเนี่ย ไม่เบานะเนี่ยฮะ
แต่จากใน3คนนั้นเขาเป็นคนที่ไม่หล่อเอาซะเลย
<laughs>
ทำงานป้อมตำรวจซินาบิซังค่ะ ข้อดีของการมีผัวหน้าตาไม่ดีก็คือการที่เขาไม่นอกใจเราค่ะ
อืม อ๋อใช่อืม
เป็นผัวที่ดีจริงๆค่ะ
อ๋อ
แต่เขาตายห่าไปแล้วค่ะ สงบสุข เสียใจ
เมื่อกี้ว่าใครตายนะ
เออมันมีอะไรของป้าแกเนี่ยฮะไม่ไหวเลย
ซึเนบิอายุ 93 ปีเป็นสามีปัจจุบันครับ
เฮ้ยจริงว่ะสุดยอดไปเลยป้าเนี่ยนะฮะ
<laughs> กินคนแก่ก็อมตะ <laughs>